สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะครับนนทบุรีนะครับ จะมารีวิวการโปรแกรมดอก Lamborghini นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น แอล พี ห้าเจ็ดศูนย์ สี่ นะครับ เป็นรถ hypercar นะครับ ซึ่งเป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คนนะครับ ซึ่งใครได้ครอบครองรุ่นนี้นะครับถือว่าสุดยอดนะครับ มูลค่าตัวนี้ ยี่สิบหก ล้านอย่างต่ำนะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรถนะครับ อ่า ตามก็ไปใกล้ครับ ตัวนี้นะครับ เราจะให้ดูรุ่น นะครับ ตัวนี้เป็น แอล พี นะครับ ห้าเจ็ดศูนย์ สี่ นะครับ Lamborghini Sport นะครับ เป็น สาม ประตู สอง ประตูนะครับ เป็น hypercar นะครับ สุดยอดเรื่องของเสียงคำรามนะครับ เราจะมารีวิวการทำกุญแจด้วยนะครับ ตอนนี้โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการ test ระบบสตาร์ทและระบบ central lock ดูก่อนนะครับ ตอนแรกเรา test ของ original ก่อนนะครับวางไว้ก่อนตอนที่เราโปรแกรม นี่ล็อกนะครับ ล็อกมันจะมีเสียงติ๊ดครั้งหนึ่งนะครับ จะดึงไม่ออกนะครับ พอเราคลายล็อกปุ๊บ มันจะไม่มีเสียงนะครับ มีไฟกระพริบอย่างเดียวนะครับนี่นั่นคือการอ่า central lock นะครับ ต่อไปเราจะ test ของตัวที่เราโปรแกรมขึ้นนะครับ กดล็อก มันจะมีเสียงติ๊ดทีหนึ่งนะครับ คลายล็อกจะไม่มีเสียงนะครับ เรียบร้อยดึงประตูได้ ต่อไปเราจะทำการ test ระบบสตาร์ทนะครับ ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับตามก็มา เอาตัวโปรแกรมก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับก่อนอื่นทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัยเข้าไปในรถเนี่ย เราจะต้องมีการเหยียบเบรกก่อนสตาร์ททุกครั้งนะครับไต่เบรกตรงนั้นนะครับ เสียบกุญแจเข้าไปติด on นะครับ อ่าสตาร์ทติดยังครับครับหนึ่งดอกผ่านไป ดอกที่สองนะครับ original นะครับ test ดูว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับเสียบดอกแตะเบรกเหมือนเดิมพร้อมปิดสตาร์ทเสียงดังคำรามเสียงนี้สุดยอดมากนะครับ เป็นอันว่าโปรแกรมสมบูรณ์แบบในเรื่องของการทำรีโมทรถเพิ่มนะครับสำหรับ hypercar Lamborghini ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับกุญแจรถซุปเปอร์คาร์ hypercar ทุกรุ่นนะครับ สามารถติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ ขอบคุณครับ